แบบที่1นะคะเป็นถังกรองทรายค่ะนิยมใช้มากที่สุดนะคะกรองฝุ่นใบไม้เศษสิ่งสกปรกได้ดีค่ะชุดถังกรองคู่ปั๊มค่ะ Compact System หรือเรียกง่ายๆว่าชุดกรองสำเร็จรูปเหมาะกับสระขนาดไม่เกิน 80 คิวนั่นเองค่ะ Wood Brown Emerald Green ค่ะ Sky Blue และ Ocean Blue ค่ะแค่เลือกสีให้ match กับ Mood and Tone นะคะของสระว่ายน้ำก็จะช่วยให้สระลงตัวได้ครบทุกมิติเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J5 SWIMMINGPOOL ค่ะกับรายการ Pool for You รายการที่จะไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาสระว่ายน้ำใน EP 19 อีกเช่นเคยค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังสร้างพูลวิลล่าหรือสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะตั้งแต่ 30 คิวถึง 100 คิวค่ะหรือมีแผนที่กำลังจะทำสระว่ายน้ำใหม่นะคะ EP นี้ค่ะห้ามพลาดเลยค่ะและก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะดินดินจะมาแชร์อุปกรณ์สระว่ายน้ำสำหรับพูลวิลล่าและสระบ้านส่วนตัวค่ะมีอะไรบ้างแล้วถ้ามีสระขนาดต่างกันเราจะเลือกใช้อุปกรณ์อะไรให้พอดีและคุ้มค่าที่สุดค่ะแล้วอุปกรณ์สระว่ายน้ำที่จำเป็นต้องมีอะไรบ้างจะเลือกถังกรองแบบไหนดีปั๊มน้ำควรเลือกใช้ขนาดเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับสระของเราแล้วระบบฆ่าเชื้อโรคแบบไหนใช้งานง่ายและปลอดภัย EP นี้มีคำตอบค่ะโดยทั่วไปแล้วอุปกรณ์สระว่ายน้ำสามารถแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆค่ะส่วนแรกคืออุปกรณ์ที่อยู่ภายในห้องเครื่องทำหน้าที่เป็นระบบหมุนเวียนและบำบัดน้ำค่ะส่วนที่2คืออุปกรณ์ที่ติดตั้งภายในสระเช่นไฟสระว่ายน้ำหัวดูดหัวจ่ายน้ำหรือแม้แต่ระบบเจ็ตสปาค่ะที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและความเพลิดเพลินเวลาลงเล่นน้ำค่ะแต่ถ้าเรามองในมุมของสระพูลวิลล่าหรือสระบ้านขนาดเล็กถึงขนาดกลางจุดที่ต้องคำนึงจริงๆคือพื้นที่ในห้องเครื่องที่มักมีจำกัดเราจึงต้องเลือกอุปกรณ์ที่กระทัดรัดแต่ยังทำงานได้ครบค่ะสำหรับอุปกรณ์ในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นสระเล็กหรือใหญ่สระบ้านส่วนตัวสระพูลวิลล่ารวมไปถึงสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ระบบหมุนเวียนในสระว่ายน้ำจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลักๆ3อย่างค่ะอย่างปั๊มสระว่ายน้ำค่ะทำหน้าที่ดูดน้ำจากสระเข้าสู่ระบบกรองแล้วส่งกลับเข้าสระว่ายน้ำค่ะตอนนี้เรามาดูวิธีการเลือกขนาดปั๊มแบบง่ายๆกันค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะคือการหาปริมาตรสระค่ะสูตรง่ายๆเลยนะคะคือความกว้างคูณความยาวคูณความลึกเฉลี่ยค่ะผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรหรือคิวนั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้าสระของเรายาว 8 เมตรกว้าง 4 เมตรความลึกเฉลี่ย 1.4 เมตรปริมาตรจะเป็น 44.8 ลูกบาศก์เมตรหรือ 44.8 คิวค่ะ ต่อมาต้องเลือกเวลาในการหมุนเวียนน้ำหรือ Turnover Time ค่ะ ถ้าเป็นพูลวิลล่าหรือสระที่มีคนใช้บ่อยๆ แนะนำให้หมุนเวียนทั้งสระทุก 6 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยใช้งานไม่ถี่มาก ก็สามารถยืดได้ถึง 8 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเลือกเวลาแล้วเราก็นำปริมาตรสระไปหารด้วยจำนวนชั่วโมงที่เลือก จะได้เป็นอัตราการไหลที่ต้องการ หน่วยเป็นคิวต่อชั่วโมงค่ะจากตัวอย่างสระ 44.8 คิว ถ้าเราเลือก Turnover 6 ชั่วโมง อัตราการไหลเท่ากับ 44.8 หารด้วย 6 เท่ากับ 7.47 หรือประมาณ 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ พอเรารู้อัตราการไหลของน้ำที่ต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการเลือกรุ่นปั๊มสระว่ายน้ำนะคะ ให้เหมาะสมกับสระค่ะ วันนี้ขอแนะนำนะคะ เป็น ESP ปั๊มค่ะ จากแบรนด์เจสตาของเรานั่นเอง เริ่มจาก 0.5 แรงม้า เหมาะกับสระเล็กๆ ประมาณ 30-40 คิว ต่อมาคือ 0.75 แรงม้า เหมาะกับสระขนาดกลางๆ 45-50 คิว ต่อมาจะเป็น 1 แรงม้า เหมาะสำหรับสระขนาด 55-60 คิว ส่วน 1.2 แรงม้าจะเหมาะกับสระขนาดใหญ่ 70-80 คิวค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นสระ 44.8 คิว ตามตัวอย่างรุ่นที่แนะนำนะคะ เป็นรุ่น ESP ปั๊มขนาด 0.75 แรงม้านะคะ จากแบรนด์เจสตาค่ะ ถ้าเลือกปั๊มเล็กจนเกินไปนะคะ ระบบจะทำงานหนักค่ะ จะทำให้ปั๊มของเรานะคะพัง แต่ถ้าเลือกใหญ่เกินไปนะคะ จะทำให้เปลืองไฟโดยไม่จำเป็นค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเครื่องกรองสระว่ายน้ำนะคะ เป็นตัวกรองสิ่งสกปรกค่ะ เช่นฝุ่นและเศษใบไม้ในสระของเรานะคะ แล้วมันสำคัญอย่างไรไปดูค่ะ นอกจากปั๊มน้ำแล้วนะคะ ขนาดของถังกรองค่ะ ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เพราะต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมกับปั๊มสระว่ายน้ำและขนาดสระของเราด้วยค่ะสำหรับถังกรองสระว่ายน้ำทั่วไปนะคะ มี 3 แบบหลักๆค่ะ แบบที่1นะคะ เป็นถังกรองทรายค่ะ นิยมใช้มากที่สุดนะคะ กรองฝุ่นใบไม้เศษสิ่งสกปรกได้ดีค่ะ แบบที่2นะคะ เป็นถังกรองผ้าค่ะ เหมาะกับสระขนาดเล็กถึงกลางนะคะ และพื้นที่ติดตั้งจำกัดค่ะ แบบที่3ค่ะ เป็นถังกรองกระดาษนะคะ กรองละเอียดค่ะ มักใช้ในสระขนาดเล็กหรือระบบสปาที่ต้องการความสะอาดสูงค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ขนาดถังต้องจับคู่กับ flow rate ของปั๊มค่ะ เช่น ถ้าปั๊ม 0.5 แรงม้านะคะสำหรับสระ 30 คิวค่ะ ใช้ถังกรองทรายขนาด 16-21 นิ้วค่ะ ถ้าปั๊ม 0.75 แรงม้านะคะสำหรับสระขนาดกลางค่ะ 45-50 คิวค่ะ ใช้ถังกรองทรายขนาด 21-24 นิ้วค่ะ และถ้าปั๊ม 1 แรงม้านะคะ หรือ 1.2 แรงม้าค่ะสำหรับสระขนาดใหญ่ค่ะ ใช้ถังกรองทรายนะคะ ขนาด 24-30 นิ้วค่ะ ถังกรองที่ดีนะคะจะทำให้น้ำใสเร็วค่ะ และดูแลรักษาง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ระบบที่ติดตั้งง่าย ประหยัดพื้นที่และดูแลง่ายค่ะ ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นั่นก็คือชุดถังกรองคู่ปั๊มค่ะ Compact System หรือเรียกง่ายๆว่าชุดกรองสำเร็จรูป เหมาะกับสระขนาดไม่เกิน 80 คิวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเปลี่ยนเกลือในน้ำนะคะ ให้เป็นคลอรีนอ่อนๆค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ดีเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติมคลอรีนแรงๆค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไปค่ะ เราแนะนำให้คงระดับเกลือในสระนะคะ ไว้ที่ประมาณ 3 ppm ค่ะ เพราะเป็นค่าที่ปลอดภัยนะคะ และยังช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะ และการเลือกเครื่องเกลือให้เหมาะสมกับขนาดสระนะคะ ตัวอย่างเช่นสระขนาด 30-80 คิวค่ะ ควรเลือกเครื่องเกลือที่มี output อยู่ที่ 8-20 กรัมต่อชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อการฆ่าเชื้อโรคค่ะ และรักษาความใสของน้ำตลอดเวลาค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยากอัปเกรดสระว่ายน้ำค่ะ ให้พิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ควรเลือกใช้เครื่องเกลือค่ะ ที่รองรับระบบน้ำแร่นะคะ และใช้คู่กับแร่แมกนีเซียมคลอไรด์ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะสระว่ายน้ำที่ธรรมดาของคุณนะคะ ก็จะกลายเป็นสระระบบน้ำแร่ค่ะ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ และให้ความรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เหมือนทำสปาที่บ้านเลยค่ะ เรามาพูดถึงไฟสระว่ายน้ำกันสักหน่อยนะคะ จริงๆแล้วค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของแสงสว่างนะคะ แต่ยังเป็นดีไซน์ที่ช่วยเสริม mood and tone นะคะ ให้สระว่ายน้ำลงตัวอีกด้วยค่ะสำหรับไฟสระว่ายน้ำรุ่นใหม่จากแบรนด์ Jesta นะคะ สามารถเลือกกรอบโคมให้เข้ากับกระเบื้องสระได้ถึง 8 สีเลยค่ะ อย่างสีแรกนะคะเป็นสี Ash Grey ค่ะ ถัดมาค่ะเป็น Metal Grey นะคะ Cloud White ค่ะ Sand Beige Wood Brown Emerald Green ค่ะ Sky Blue และ Ocean Blue ค่ะ แค่เลือกสีให้ match กับ mood and tone นะคะของสระว่ายน้ำก็จะช่วยให้สระลงตัวได้ครบทุกมิติเลยค่ะ และนี่คืออุปกรณ์สำคัญสำหรับสระว่ายน้ำส่วนตัวสระพูลวิลล่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มสระว่ายน้ำ ถังกรอง เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ หรือแม้แต่ชุด Compact System ค่ะ และการอัปเกรดเป็นสระระบบน้ำแร่ เลือกให้เหมาะสมกับขนาดสระและการใช้งาน รับรองว่าน้ำใสสะอาดดูแลง่ายแน่นอนค่ะ และสำหรับ EP นี้ค่ะ รินดินและรายการ Pool for You นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย